นะ วันนี้
พันเถิดเข้าไปนิดนึง
โอเคครับ
วันนี้
ครับ
ตัวสาขาใหม่ครับ
ครับ วันนี้เป็นการเปิดตัว ic! berlin Flagship Store นะครับ เป็น Flagship ที่ <coughs> ขายแว่นตา ic! Berlin 100%และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยที่ Central DusitCentralPark แห่งนี้ครับ
แล้วคนใน
แล้วก็ <coughs> วัตถุประสงค์ของการเปิดครั้งนี้ก็เป็นการเปิดคอลเลกชันใหม่นะครับ Fall Winter 2025 แล้วก็คอลเลกชันที่ร่วมการดีไซน์กับ Mercedes-Benz กับ AMG ด้วยครับ
แต่ละคอลเลคชันเป็นยังไงบ้างครับความพิเศษ
<coughs> จุดประสงค์ <coughs> โทษคอลเลกชันอันนี้นะครับ จะมีสีสันที่ พิเศษก็คือว่ามีการไล่สี นะครับจาก บนลงล่าง แล้วก็มีการใช้สีพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา มันมีการทำให้แว่นตาเนี่ยมีความเด่นมากขึ้นนะครับ
ทีนี้พูดถึงพรีเซนเตอร์ของเราหน่อยครับพี่มา
<coughs> ครับก็คุณหมากเนี่ยเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ 4 นะครับ แล้วก็เรามีความ <coughs> สำเร็จกับการใช้แบรนด์พรีเซนเตอร์ของคุณหมากนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ เราได้ต่อสัญญาคุณหมากอีกครั้งหนึ่งครับ
อ่
เป็นปี
บอก
า
หน้าเป็นครับเป็นปีที่
ไปเลย
5 ด้วยเลยครับ
อ่า
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับแล้วตัวพี่หมากครับพูดถึงการได้ร่วมงานกัน
โอ้ยดีใจทุกครั้งครับผมก็สนุกทุกครั้งที่ได้ทำงานด้วยกันกับ ic! Berlin ครับแล้วก็เห็นความพัฒนาเห็นความแตกต่างของแต่ละคอลเลกชันนะฮะมาใหม่ตลอดเวลาเลยนะครับผมมีของใหม่เรื่อยๆเลยก็ยังไงก็ขอให้แบรนด์เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ จุดเด่นในของแบรนด์มีอะไรบ้าง
โอ้โห ทั้งวัสดุครับผมทั้งสไตล์นะครับ แล้วก็ทั้งการออกแบบนะครับผมก็คืออย่างที่ได้เคยเกริ่นๆไปได้พูดไปเยอะมากนะครับ กับการความทนนะฮะความทันสมัยของแว่นครับผมแล้วก็วัสดุของเขาที่คงทนมากๆครับ
แล้วแบบมีแบบสไตล์ไหนที่แบบเราชอบเป็นพิเศษไหมครับ
จริง ๆ แล้วผมใส่ทั้งสองแบบ จริง ๆ ผมใส่ทุกแบบเลย เพราะว่าก็สายตาก็ใส่แล้วก็กันแดดก็ใส่แล้วก็ ic! Berlin เนี่ยมี ทุกทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกสไตล์ให้ได้ลองใส่ให้ได้เลือกเลยครับ
โอเค
อ่ะงั้นให้ฝากแฟนๆนิดนึงค่ะว่าแบบ
ฝาก
มาที่ช็อปนี้ได้ความพิเศษยังไงบ้าง
ฝากนะครับ
อ๋อช็อปนี้นะคะที่เป็นช็อปแรกของในประเทศไทยนะคะ ที่เป็น ic!
ค่ะ
Berlin Flagship Store ที่แรกแล้วก็พบกับคอลเลกชันที่มีทั้งตัว Limited Edition แล้วก็แว่นที่หายากแบบทุกสีทุกสันอยู่ที่นี่หมดเลยค่ะ ก็อยากจะให้คนที่เป็นแฟนคลับ ic! Berlin นะคะ ได้ลองมาดูประสบการณ์ใหม่กับที่ร้านนี้ค่ะ
อ่ะโอเคนะคะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ครัับ
บ
อินเสิร์ตหน่อยค่ะ insert
อินเสิร์ตก่อนนะครับ
ถ่ายรูปกันนะคะ